โอ้มื้อนี้ห้องให้อยากพามาเล่นใน วันหยุดครับผม วันหยุดไอ้น้องโอมเพิ่นว่าอยากมาออกกำลังกาย ก็เลยว่าออกกำลังกายอยู่ไส น้องโอมเพิ่นว่า ลักมาเคยมาลักเล่นอยู่นี่อบต.ตะเคียนครับเพิ่นว่า เก่งเก่งเอ้ย เก่ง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 โอ้น้องโอมคือ
ตัวไหนต่อดีวะ
แข็งแรงแท้ เอาเล่นตัวได้อีกบ่ท่านี่เอา มื้อนี้วันหยุดครับผม อยากมาออกกำลังกายว่าซั่น พอก็เลยจัดให้ว่าซั่นอยู่อบต.ตะเคียนบ่นี่ อบต.ตะเคียนครับผมมันมีของเล่น ไว้ถ้าออกกำลังกายเพิ่นว่า เฮ้ยน้องโอม เอา ผู้ใดสนใจอยากมาเล่นก็มาเล่นเด้อครับเด้ออยู่อบต.ตะเคียนองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนครับผมเพิ่นมีของเล่นไว้ให้หลายอยู่ เอาโอ้เอา โอมรักมาเล่นจักเทื่อแล้วนี่
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
ที่ว่าค่ำๆมานะที่เมตี้เอาเหรอนะ
พี่อ้อมพามาหนึ่ง
พี่อ้อมพามาเล่น ถึงเมตี้เลยบ่
พี่อ้อมสองหลอกอุ้มหนึ่ง
ฮะ
พี่อ้อมสิที่ยังแทงเลยอุ้มที่
อะไรนะ
พี่อ้อมสิที่ยังแทงเลยอุ้มสิที่แค่คอย
โอมสึกตี้บ่
คือที่ให้คอยพี่อ้อมที่สองหลอกอุ้ม
บ่ เอาเล่นตัวได้อีก
ตัวนี้เป็นยัง
เอาเล่นทำไมนี่ตัวนี้ นี่เอาเขาเรียกว่ายังนี่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนครับผมมันมีของเล่นไว้ บริการพี่น้องประชาชนครับถ้าอยากเล่นก็มาเล่นกันได้ครับพี่น้อง นี่ยังไง
สองตัว
เอา
ตัวเลย
ว้าวนี่สุดยอดแห้งเก่งแห้งอีหลีบักลานี่ พี่อ้อม พามาเล่นคำๆมานะ
ครับพี่อ้อมเอาไปก่อน
บ่ เอาครับเด็กหน่อยครับผมม่วนไปอีกแบบครับมื้อนี้วันหยุดมีลูกติดตามไปนำก็สิไปหา <laughs> ม่วนบ่
มอง
เดี๋ยวกำลังกายนะ เก่ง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  มีหยังแน่
ที่นี่ที่ครับตาม
เล่น เล่นนี่ยังไงแน่ ฮะ นี่เด้ตัวนี้เด้นี่มันมาขี่ตัวนี้เอา ไป
ยังเป็นเลย นี่นะ
นี่ได้ยังนี่
โอ้พูดเลยตัวนี้ดีกว่า
เอาขี่เบิ้ง
มันก็จะสีเดียวเลย
ไอ
ไปละ
เออถีบอกมั้ง
พอยุมันคือบังคับ
เฮ็ดจังไหนถีบจังไหนลองเบิ่ง
รอข้างล่างนะมันติด รอข้างล่างมันติดเพราะ
ไอ
ไม่รู้
บ่แม่นนี่ นี่
กดยา
<laughs> เอา
เดี๋ยวบอ เดี๋ยว
เสียวนะ ให้หนังอีหยังให้เบิ่งอ่ะโอมสิโอมยกโป้ให้พ่อเบิ่งไหม ตัวนี้หนังหยัง ยกโป้เบิ่งหนังโป้ ไอ้หนังหยังอีก
นังสี่
หนังซี่หนังก้างหนังคุ้ยตัวนั้นหนังก้างกัน หนังก้างอยู่เบิ่ง
ยังนางนางก่อย
โอ้หนังโป้หนังสี่หนังก้างหนังก่อยครับเบิ่งโอ้ยมุกเพิ่นมุกน้องโอมครับ นั่นตัวนั้นครับนั่นนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ครับผมอย่าลืมมาเรียนอยู่ องค์การบริหารสัดส่วนตำบลตะเคียนนะครับผมเพิ่นมีของเล่นครับ ของเล่นไว้บริการในผู้ใดอยากออกกำลังกายครับ อ่ะ เอาโอ้เก่งเก่งเก่ง เออ แอลดีเนาะครับ แอลคือสิดีเนาะ อืมอืม เออเออเออ
เดี๋ยว
ครับผมอบตใดที่ยังพันมีก็อย่าลืมเฮ็ดแบบอย่างเป็นตัวอย่างขององค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนนะครับ เออเป็นเบิ่งโอ้สิได้เป็นนักกีฬาให้พ่อแล้วครับบัดนี้ หยุดครับเคยได้รักมาเล่นแล้วก็อยากมาเล่นว่าซั่น ก็เลยพามาแบบนี้เลยครับ เออเอาเอาเอา เอ้เฮ้ ตัวไหนเล่นจังไหน หืมเขาเล่นจังทันนะ ให้เบิ่งเล่นเบิ่งเอาเห็นเป็นตัวอย่างเบิ่ง
บ่กล้าเห็นเลย
ฮะ
บ่กล้าเห็น
เขาเล่นจังไหน
ตัวนี้แห้งเขียว
นี่นี่ตัวนี้ได้นี่เล่นตัวนี้ก็ได้นี่
ง่ายง่าย ตัวนี้ ง่าย ตัวนี้แหละต้องพอดี
อืม อยากได้จักอันบ่อยู่บ้าน
นะ
อยากได้จักอันบ่อยู่บ้าน
อยากเป็นตาบัน
อยากได้สามอันเดี๋ยวเซ็ตไว้ให้อยู่บ้าน หึ
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนอยากได้ไปไหน
อะไรตัวนี้
หึ
อยากไปต้น
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมก็ เอาแบบอย่างดีๆ เครื่องออกกำลังกายครับผมอย่าลืมมา เบิ่งเครื่องออกกำลังกายด้วยครับอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อ บริการ ไอ้พี่น้องประชาชนครับ ผู้ใดอยากออกกำลังกายครับผมเพิ่นว่า เอาพอยังพอยัง สิไปทางไหนต่อมื้อนี้ เล่นตัวใดอีก บ่พามาเล่นบ่ได้ครับบ่ซั่นเครียดให้ พระเอกครับผม เพิ่นเครียดให้เพิ่นว่าอยากไปจับหอยครับมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาไปจับหอย เอาเหยียบแห้งดันแห้ง ยันแห้ง สุดยอด เอา เต็มที่เต็มที่ มวนปะ
เหมือน
มวนนะ ขาสั่นผลมั้ง ฮะ พอคือสูงอยู่นะคือขาสั่น ฮะ เตี้ยได้นี่คนเตี้ยตัวนี่มา ฮะ
ที่บ้านเรียน
ฮะอนุบาลหนึ่งเลยบ่สูง
โรงเรียนศูนย์
โรงเรียนศูนย์เลยบ่สูง
อันนี้มีแต่ของเล่นอยากเลย
อยากมาออกกำลังกาย ก็เลยจัดให้ เอาสีแห้งสีแห้ง
เรียนอันนี้ดีกว่า
อันไหนอันไหนอีกเอาบ้านพ่ออีกนะ โอ้หากว่าสิไปจับหอยหาหอยมาต้ม หืม เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละม้วนเอา ครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายแบบ ใส่ขาปั่นขาถีบครับผม นี่แหละครับผมเฮามี นายแบบมาออกกำลังกายเบิ่งครับผม น้องโอมครับผมโอม น้องโอมครับมื้อนี้หยุด แลนเจ้าเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ออกมาออกกำลังกายด้วยครับเด้อ อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียน บ้านตะเคียนตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมพี่น้อง เอาเล่นตัวไหนอีกเอา เอา เอา ตามใจตามใจ เอา ขาสั่นโพดบ่ฮอด
เอาคนนี้ก็ได้
เอาไปไหนเอาไปทางก็ได้
เอา
แมนบ่ มันสิถือค้ำถือขาเจ้าของนะ นายแบบครับผมนายแบบเฮาอึฟอึฟเอาตัวนั้นแหละ อึฟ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  หมาดเพิ่นครับผมหมาดพี่โอมครับผม น้องโอมน้องโอมน้องโอม เอา
เที่ยวมันเป็นคนเดียว
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับผมที
มาจุงพ่อยกับพี่ออมมาเล่น
่ อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเพิ่นก็ได้ออกแบบเครื่องออกกำลังกายมาครับผมบางหม่องก็น่าสิมีแล้วหม่องใดบ่ทันมีก็อย่าลืมเอาไปเฮ็ดแบบอย่างนะครับเด้อ เครื่องออกกำลังกายเพิ่น จัดสรรมาให้พี่น้องครับผม บ่ฮู้เด้ครับว่ามีเครื่องออกกำลังกายลูกชายเพิ่นมาลักมาเล่นครับผมก็เลยฮู้จังฮู้ ว่ามีเครื่องออกกำลังกายก็เลย พามาลูกชายพามาครับผม อี ไป พอสิพาไปเล่นสวนดอกดาวเรืองปะ ไป
เดี๋ยวหยุดหยุด
พี่น้องผู้ใดสนใจก็อย่าลืมเฮ็ดเบิ่งแบบด้วยครับผมใส่เบิ่งแบบ แบบเฮ็ดบ่ยากครับ เอาตัวนี้ก่อนเลย ครับผมตัวนี้ก็เป็นในแบบมาครับผมเบิ่งแบบไปแบบดึงน้องโอมดึงไหม เป็นตัวออกกำลังกายครับผม ตัวนี้แบบดึงคือกันครับผมนี่แบบดึง อันนี้แบบได้โอมน้องโอมมาเบิ่งมั้ง ขึ้นไหมเออขึ้นตัวนี้ เขาเฮ็ดจังไหน อึบอึบ โอ้น้องโอมบอกว่าเขาเฮ็ดจังซี่ครับผมอย่าลืมเบิ่งแบบด้วยครับเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผมใส่เหล็กครับผม
แล้วก่อน
เอาตัวพุ่นน้ำตัวพุ่น ตัวพี่เด้เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนได้แบบ ในแบบล้างมืออยู่ครับ อ๋อ ในแบบบ้านเก๊ะขี้ใต้อยู่ครับว่าสัน อยากมาเล่นแต่เศร้าครับ เอานายแบบ <laughs> น้องโอมครับ เอา เออเอาเบิ่งตัวนี้เบิ่ง นี่ตัวนี้เฮ็ดจังไดเออเล่นจังได จะได้ฮู้เอา โอ้นี่ครับผมเบิ่งแบบอย่างนะครับผมเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างครับผมนี่เอาตัวพุ่นต่อตัวพุ่นต่อได้แบบในแบบครับตัวพุ่นต่อ ตัวพี่ต่อตัวพี่ต่อเอา ตัวนี้เพิ่นได้จังไหน เอาอู้ในแบบข้างหูหมดเลยครับสงสัยมาหลักมาเล่นดูนะ เอาตัวนี้ครับในแบบ นี่ตัวนี้ ครับผมเบิ่งแบบอย่างครับผมในแบบห้องที่ออกกำลังกายให้เบิ่ง เอาครับเบิ่งตัวอย่างนะครับเด้อ แล้วก็เฮ็ดเอาไปเฮ็ดเป็นแบบอย่างครับพี่น้อง เครื่องออกกำลังกายครับผมน้องอมเอาตัวนี้ด้วยครับ ในแบบตัวนี้ นี่ตัวนี้ในแบบ
ตัวนี้ไม่หามาขาย
ใน เอาลองมึง ไปจะไหนเอาในแบบ เอาขาก็ไว้ โอ้ในแบบพระหูดีเว้ย
ไม่เร็ว
เอาตัวนี้ในแบบนี่ในแบบน้องโอมมาเอาตัวนี้ครับตัวนี้เอาเห็นจากไหน
ขามาถึงเลย
ขามาถึงขาสั่นนะ ขาสั่นนะ เอา ครับผมเอาปั่นลองมั้งปั่นให้พี่น้องเบิ่งมั้ง เอาปั่น <laughs> เอาปั่น เอาขาสั่นมาถึงก็มาเอาตัวไหน ในแบบพระหูทุกอย่างเลยครับผมแต่หาขาสั่นนั่งว่าว่าได <laughs> ตัวไหนตัวนี้เอาตัวนี้ลองเบิ่ง
นี่
โอ้ตัวนี้กับตัวเก่าตัวเก่ามันตัวใหม่ เอา ครับผมนายแบบพระหูทุกอย่างครับ เอา ครับผมเบิ่งแบบไว้ด้วยครับพี่น้องนี่แบบเพื่อน เอา ครับผมมื้อนี้ผมกับสิขอลาเพียงส่ำนี้ครับแล้วก็สิพาไป เล่น สวนดอกดาวเรืองครับผมทริปมื้อนี้ทริปเพิ่นน้องโอมว่าอยากไปเล่นสวนดอกดาวเรือง ไปหาลุงครับ เอา ไปร้านลุงไปเบิ่งดอกดาวเรืองปะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม